สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมารู้จักกับระบบสมการเชิงเส้น 2 ตัวแปรนะคะ ระบบสมการเชิงเส้น 2 ตัวแปร จะมีลักษณะอยู่ 6 อย่างก็คือ มีรูปทั่วไปคือ ax บวก bx บวก 4 เท่ากับ 0 มี 2 ตัวแปร ก็คือ ตัวแปร x ตรงนี้แล้วก็ตัวแปร y ต้องมี 2 ตัวแปรนะคะ ข้อ 3 ตัวแปรต้องไม่คูณกัน ก็คือ แบบนี้ a x y ตัวแปรคูณกันแบบนี้ไม่ได้นะคะ ตัวแปรต้องแยกกันอยู่ ข้อ 4 ตัวแปรมีเลขชี้กำลังเท่ากับ 1 กำลังเป็น 1 เท่านั้น ถ้าเป็น 2 จะไม่เรียกว่าสมการเชิงเส้นนะ จะเรียกว่าสมการกำลังสอง ข้อ 5 สัมประสิทธิ์ตัวใดตัวหนึ่งเป็น 0 ได้ สัมประสิทธิ์ก็คือค่า a กับค่า b a b เราจะเรียกว่าสัมประสิทธิ์ ตัวใดตัวหนึ่งเป็น 0 ได้ ก็คือค่า x จะกลายเป็น 0 หรือไม่ค่า y ก็จะกลายเป็น 0 ถ้าเราให้ a เป็น 0 ก็จะเป็น 0 บวก by บวก c เท่ากับ 0 ก็จะเหลือตัวแปรแค่ตัวเดียว ก็คือตัวแปร y แบบนี้ก็ได้นะคะ แล้วสัมประสิทธิ์ทั้งสองตัวต้องไม่เป็นศูนย์พร้อมกัน ถ้าสัมประสิทธิ์ทั้งสองตัวเป็นศูนย์พร้อมกัน ก็คือค่า a กับค่า b เป็นศูนย์มันก็จะเหลือแค่ค่า c สมการเราก็จะเป็นแบบนี้ c เท่ากับ 0 แบบนี้ไม่ได้นะคะ แต่ถ้าแบบนี้ได้ เป็นศูนย์ตัวใดตัวหนึ่ง แต่ถ้าเป็นศูนย์พร้อมกันไม่ได้ ทีนี้เรามาดูในหนังสือเรียนหน้า 13 นะคะ เขายกตัวอย่างมาคือสมการเชิงเส้น 2 ตัวแปร 3x ลบ 2y เท่ากับ 4 นะคะ เมื่อค่า x และ y เป็นจำนวนจริงใดๆ เราจะเขียนกราฟเป็นเส้นตรงได้ดังนี้ เราจะเขียนกราฟได้ยังไง เราก็ต้องแทนค่า x ค่า y นะคะ นี่ครูจะพาแทน ถ้าเราอยากรู้ค่า x เราต้องแทน y เป็น 0 ถ้าอยากรู้ค่า y ต้องแทน x เป็น 0 นะคะ ทีนี้ครูอยากรู้ค่า x
หาค่า x แทน y เท่ากับ 0 ก็นำสมการ 3x ลบ 2y เท่ากับ 4 เราจะหา x เราจะแทน y เป็น 0 ก็จะได้ 3x ลบ 2 คูณ 0 เท่ากับ 4 3x เท่ากับ 4 x ก็เลยเท่ากับ 4 ส่วน 3 เราจะได้คู่อันดับมา 1 คู่นะคะ ก็คือ คู่อันดับ x คือ4ส่วน3ค่า y เราแทนไปแล้วคือ0ก็จะได้คู่อันดับ4ส่วน3 0นะคะ4ส่วน3 0อยู่ตรงไหน ค่า x 4ส่วน3ก็คือ เกิน1ไปนิดนึงแต่ไม่ถึง2ใช่ไหม แล้วค่า y เป็น0ก็จะอยู่ตรงนี้ อยู่บนแกน x เพราะว่าค่า y เป็น0ทีนี้เราอยากรู้ค่า y เราจะแทน x เป็น0หาค่า y แทน x เท่ากับ0นำสมการเดิมมา 3x ลบ 2y เท่ากับ4แทน x เป็น0 3คูณ0ลบ 2y เท่ากับ4ตรงนี้ก็หายไปแล้วนะเป็น0ก็ได้ลบ 2y เท่ากับ4 y ก็เลยเท่ากับ4ส่วนลบ2 y เท่ากับลบ2เราก็จะได้คู่อันดับมาอีกหนึ่งคู่คือ คู่อันดับ x เป็น0 y เป็นลบ2แล้วก็นำมาเขียน x เป็น0 y เป็นลบ2มันจะอยู่บนแกน y นะคะ ตรงที่ลบ2ตรงนี้ พอเราได้2จุดเราก็สามารถเขียนเส้นตรงได้ แล้วก็นำไม้บรรทัดมาทาบจุด2จุดแล้วก็ขีดเส้นไปเลยนะคะ
3x ลบ 2y เท่ากับ4นะคะ เขาบอกว่าเนื่องจากคู่อันดับที่สอดคล้อง 3x ลบ 2y เท่ากับ4มีมากมายไม่จำกัด ดังนั้นสมการ 3x ลบ 2y เท่ากับ4จึงมีคำตอบมากมายไม่จำกัด คู่อันดับ2คู่อันดับที่ครูพาหานะคะ มันก็คือคู่อันดับที่หาง่ายที่สุดก็คือแทนค่า x ค่า y ก็ได้แล้วนะคะ แต่คำตอบมันจะอยู่บนเส้นไม่จำกัด จุดตรงนี้บนเส้นตรงนี้ก็คือคู่อันดับ1คู่อันดับ ตรงนี้ก็คืออีกคู่อันดับ มันไม่สิ้นสุดนะคะ ดังนั้นคำตอบก็คือไม่จำกัด โดยทั่วไปเราเรียกคู่อันดับ x y ที่สอดคล้องกับสมการ ax บวก bx บวก c เท่ากับ0ว่าคำตอบของสมการนะคะ เรียกคู่อันดับ3ส่วน4 0ว่าคำตอบ เรียกคู่อันดับ0ลบ2ว่าคำตอบนะคะ กราฟแสดงคำตอบของสมการ ax บวก by บวก c เท่ากับ0จะเป็นเส้นตรงนะคะ เรียกเส้นตรง ax บวก by บวก c เท่ากับ0ก็เรียกตามชื่อเลย อันนี้ก็เรียกว่าเส้นตรง 3x ลบ 2y เท่ากับ4นะคะ ทีนี้เราสร้างเส้นตรงเป็นแล้ว เรามาทำกิจกรรมหน้า14นะคะ ข้อ1ครูจะพาทำก่อนนะ เขาบอกว่า พิจารณาสมการเชิงเส้น2ตัวแปร2สมการ ก็คือสมการ y บวก x เท่ากับ8และ y ลบ 2x เท่ากับลบ7นะคะเขาให้พิจารณาทั้ง2สมการเลย มี2สมการก็จะได้2เส้นออกมาแบบนี้ วิธีการเขียนเส้นตรงนะก็เหมือนที่ครูพาทำเลยแทน x เป็น0จะได้ค่า y แทน y เป็น0จะได้ค่า x ก็จะได้คู่อันดับออกมา2คู่ จากนั้นเราก็นำไม้บรรทัดมาทาบจุด2จุดแล้วก็ขีดออกไปได้เลย ข้อที่1เขาถามว่า ระบุพิกัดของจุดที่เป็นคำตอบของสมการ y บวก x เท่ากับ8มา2พิกัด พิกัดง่ายๆก็คือแทน x เป็น0จะได้ค่า y เราหาค่า y แทน x เท่ากับ0ก็จะได้ y บวก0เท่ากับ8 y เท่ากับ8ก็จะเป็นคู่อันดับ x y คือ0ตรงนี้เป็น8 0 8แล้วก็อีกพิกัดหนึ่งก็คือแทน y เป็น0นะคะ แทนทางนี้นะ แทน y เท่ากับ0จะได้0บวก x เท่ากับ8 x ก็เลยเท่ากับ8ได้มาอีกหนึ่งพิกัดคือ x เป็น8 y เป็น0แบบนี้ เรานำสมการนี้ไปแทนเลยนะ แทน x เป็น0แทน y เป็น0ก็จะได้ออกมา2คู่อันดับก็คือ คู่อันดับ8 0แล้วก็คู่อันดับ0 8นี้ ถ้าเราไม่มั่นใจว่าถูกไหมเราก็มาดูเส้น เส้นตรงของ y บวก x เท่ากับ8นะคะ คือเส้นสีชมพูเส้นนี้ พิกัดแรกคือ8 0 x เป็น8 y เป็น0เรามาดูว่ามันจริงไหม x 8 y 0อยู่ตรงนี้ จุดนี้พอดี แล้วก็ x 0 y 8ก็อยู่ตรงนี้ แสดงว่าเราหาพิกัดถูกนะคะ ทีนี้เขาให้หาพิกัดของเส้นตรง y ลบ 2x เท่ากับลบ7นะคะ หามา2พิกัดเหมือนกัน แล้วก็หาเหมือนเดิมเลย แทน x เท่ากับ0จะได้ค่า y ของสมการที่2นะคะ แทน x เท่ากับ0ก็จะเป็น y ลบ2คูณ0เท่ากับลบ7 y ก็เลยเท่ากับลบ7เราก็ได้เป็นคู่อันดับ 0 ลบ 7 ทีนี้มาดูฝั่งนี้ แทน y เป็น 0 แทน y เป็น 0 ก็ได้เป็น 0 ลบ 2x เท่ากับลบ 7 ลบ 2x เท่ากับลบ 7 x เท่ากับลบ 7 ส่วนลบ 2 ลบส่วนลบได้ค่าเป็นบวกก็คือ 7 ส่วน 2 คู่อันดับที่ได้มาก็คือ ค่า x เป็น 7 ส่วน 2 ค่า y เป็น 0 ได้มาแล้ว 2 คู่อันดับ คู่อันดับ 7 ส่วน 2 แล้วก็ 0 คู่อันดับ 0 ลบ 7 คู่อันดับ 1 คู่เขาเรียกว่าพิกัด 1 พิกัดนะคะ ทีนี้เรามาดูว่ามันจริงไหม เส้นตรง y ลบ 2x เท่ากับลบ 7 นะคะ x เป็น 7 ส่วน 2 y เป็น 0 มีไหม x คือ 7 ส่วน 2 y เป็น 0 7 ส่วน 2 ก็ประมาณ 3.5 ตรงนี้นะคะ y เป็น 0 ใส่จุดให้มัน ทีนี้พิกัด x เป็น 0 y เป็นลบ 7 ก็อยู่ตรงนี้ แล้วก็ลากเส้นให้มันก็จะได้เส้นตรงออกมานะคะ ทีนี้ข้อ 3 ข้อสุดท้าย เขาให้หาพิกัดของจุดที่เป็นคำตอบของสมการทั้งสองสมการนะคะ อันนี้เราจะใช้วิธีแก้สมการหาคำตอบ เรานำสองสมการมา ครูขอแสดงตรงนี้นะ ก็คือสมการ y บวก x เท่ากับ 8 เราให้เป็นสมการที่ 1 แล้วก็สมการ y ลบ 2x เท่ากับลบ 7 ให้เป็นสมการที่ 2 สมการที่ 1 กับสมการที่ 2 เราก็ไปหาดูว่าตัวแปรไหนมันมีสัมประสิทธิ์เท่ากัน หรือว่าถ้ามันไม่เท่าเราก็หาตัวมาคูณ แล้วทำให้สัมประสิทธิ์มันเท่ากันเพื่อที่จะกำจัดตัวแปรใดตัวแปรหนึ่งออกไปนะคะ ทีนี้เรามาดูสัมประสิทธิ์ค่า y มันเป็น 1 เท่ากัน ดังนั้นเราจะกำจัดตัวแปร y ออกไป กำจัดยังไง ก็นำสมการ 1 ลบสมการ 2 ได้เลย ค่า y ก็จะหายไป เพราะว่า y ลบ y เท่ากับ 0 นะคะ ก็นำสมการที่ 1 ลบสมการที่ 2 จะได้ ลบเลยนะ y ลบ y ได้0 x ลบลบ 2x ก็จะได้เป็นอะไร บวกด้วย x ลบลบ 2x เท่ากับ8ลบลบ7ลบลบกลายเป็นบวกก็จะได้ x บวก 2y x บวก 2y ก็คือ 3x ไม่ใช่สิ x บวก 2x ได้ 3x เท่ากับ8ลบลบ7ก็ได้8บวก7เท่ากับ15 x ก็เลยเท่ากับ15ส่วน 3x เท่ากับ5พอเราได้ค่า x เท่ากับ5เราก็นำค่า x กลับไปแทนสมการ1หรือว่าสมการ2ก็ได้ แทนเสร็จแล้วเราจะได้ค่า y ออกมานะคะ ทีนี้ครูเลือกแทนสมการที่1นำ x เท่ากับ5แทน ในสมการที่1ก็จะได้เป็น y บวก5เท่ากับ8 y เท่ากับ8ลบ5เท่ากับ3ก็จะได้พิกัดออกมาก็คือค่า x เท่ากับ5ตรงนี้ แล้วก็ค่า y เท่ากับ3ตรงนี้ เขียนพิกัดได้เป็น5 3นะคะ เราก็มาดู5 3พิกัดอยู่ตรงไหน x เป็น5ก็คือตรงนี้ แล้วก็ y เป็น3ก็คือจุดนี้นั่นเอง จุดที่มันตัดกันคือพิกัดที่เป็นคำตอบของทั้งสองสมการนะคะ โอเค3ข้อเสร็จแล้ว สรุปนะคะก็คือระบบสมการเชิงเส้น2ตัวแปร ประกอบด้วยสมการเชิงเส้น2ตัวแปร ตั้งแต่2สมการขึ้นไป2ตัวแปร ax บวก by บวก c เท่ากับ0จะมีสมการแบบนี้2สมการขึ้นไป ซึ่งคำตอบของสมการ2ตัวแปรคือคู่อันดับ x y ที่ค่า x และค่า y ทำให้สมการทั้งสองเป็นจริงนะคะ ระบบสมการมันจะมี2สมการ แล้วคำตอบทั้งสองสมการเป็นจริงถึงจะเรียกว่าระบบสมการนะคะ ทีนี้ครูมีแบบฝึกให้ทำหน้า15นะคะในหนังสือเรียนเลย ให้นักเรียนทำลงในสมุดนะคะทำข้อ2ใหญ่ ข้อเดียวนะคะ แล้วก็มี3ข้อย่อยทำส่งภายในวันพรุ่งนี้นะคะ ส่งในแชท โอเคค่ะ บ๊ายบาย